โอ้ยอย่า <laughs> โอ้ยอย่า โลอย่าเกเรลูก รีบแอบแล้วรีบแอบ อะไรนะคะ
ขาดไหม อืม หาแล้วอืม
ทำไมอะฮะ
อืม ไม่ อืม อืม อืม
อีกหลังเปล่า
เงียบเงียบ
จำได้เปล่า โหจำได้เปล่า
มองขาอยู่
ใครวะ ใครวะ
อาพี่เลย
ใครวะคุ้นคุ้น
โล
เออ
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 เออจำได้จำได้อ๋อเรียกชื่อจำได้
อ่า
เอ้
เฮ้ยจำเราได้ด้วย
ย
กินน้ำกินน้ำ
จำได้จำเสียงได้
เออ พี่เรียกหนึ่งปุ๊บ
อืมเรียกรถที่เดียวจำได้เลย ไม่งั้นโดนไปแล้วตอนนี้ว่าจะโดน
โล
เออเรียกดิ
เออ
อืม
อืม
จำได้จำได้
จำเราได้ด้วย รักแล้ว จับ ก็เป็นเหมือนเดิม
<laughs>
อืม ฟ้อง อืม
นะ
เนาะ อุ้ยตัว
อ๋อ
อ่ะโดนละ
อะไรโล
นิวโดนละนิวโดนละ
อ๋อ
ไม่ใช่พวก
เออ เออ โลโลโลเฮ้ยเล่นมาเล่น
เออ อืมไม่เจ็บไม่เจ็บ
ไม่เจ็บหรอก พี่บีมว่าถ้าบางตัวนี่เจ็บๆนะ
รู้นะ ใครบอก
พี่บีม
อืม
สะกิดสะกิด
เจ๊ง
ตัวนี้จิกไอ้นี่นะ